ต่อจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องที่พึ่งที่แท้จริง โดยพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิกรม หลวงพ่อเลี่ยม ฐิตธัมโม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การบรรยายธรรมในวันนี้มีองค์บรรยาย4ท่านด้วยกันนะครับ ภาคเช้า2ท่าน และภาคบ่ายอีก2ท่านนะครับ ในภาคเช้านี้มีพิธีกรรับเชิญ2ท่าน ทั้งสองท่านนี้ เป็นดารา นักแสดง และเป็นพิธีกรทีวีหลายรายการ ขอเชิญปรบมือต้อนรับทั้งสองท่าน คุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ และคุณตุ้ยตุยพุทธชาติพงสุชาติครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นขออนุญาตไปกราบพระพุทธรูปก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ไม่เป็นไร ขออนุญาตเอาดอกไม้ออกก่อนได้ไหมครับบังหน้าเพื่อนผมหมด
มันบังหน้าดิฉันนะคะ
เอาเสร็จป่ะ
หรือ ว่าเห็นดอกไม้แล้วดีแล้ว
เอาลำบาก
สลับด้านกันก็ได้นะคะ
โอเคก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้ารวมถึงแม่ชีด้วยนะครับแล้วก็
พระคุณเจ้านะคะ
กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมสองคนนะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า รถของธรรมะนั้นไม่จำเป็นต้องมีคอนเสิร์ตก็มีคนมารวมกันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ทุกท่านมีความตั้งใจที่จะ เรียนรู้ธรรมะน้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
ส่วนเราสองคนนี้ก็ เริ่มจาก ขออนุญาตเล่าส่วนตัวเพราะว่าหน้าที่คือดำเนินงานพิธีกรแต่ก็อยากจะให้ทุกท่านทราบที่มาที่ไปว่าวันนี้มาร่วมงานได้ยังไงนะครับ
ครับ
ตัวเราเองก็ได้มีการ ปฏิบัติธรรม น้อมนำเข้ามาสู่ธรรมะเนี่ยเมื่อไม่ช่วงไม่กี่ปีชีวิตก็เปลี่ยนไปหลังจากที่เริ่มมีครอบครัวมีลูกสาวธรรมะก็มีส่วนช่วยให้เรา เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพอได้มาปฏิบัติธรรมได้เจอกับธรรมะที่ดี ชีวิตก็จะดีได้เจอคนดีๆวันนี้ก็ได้มาเจอญาติธรรมทุกท่านมารวมตัวกัน
ค่ะ ได้มีโอกาสได้มาเข้าร่วมฟังธรรมกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็รายการที่เราทำก็คือจะมีช่วงหนึ่งนะครับในรายการเจาะใจจะเป็นช่วงส่งความสุขนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขจากการที่เราสองคนได้ทำพิธีกรซึ่งมี
ค่ะ
ความรู้อ่อนด้อยมากออกตัวก่อนเลยนะครับว่า อ่อนด้อยจริงๆว่าจะเป็นในเรื่องของการอาราธนาศีลในเรื่องของ
ทุกสิ่งอย่างค่ะ
พิธีการต่างๆนะครับ
ค่ะ
เรามีแต่ใจที่จะมาให้ทุกๆท่านก็ถือว่า
ค่ะ
วันนี้เราตั้งใจที่จะมาร่วมฟังธรรมจริงๆ
ใช่ ค่ะเรา2 ปีตลอดมานะคะทำรายการเจาะใจช่วงส่งความสุขนะคะส่งเสร็จแล้วมีความสุขแล้วก็จบ กันไปนะคะแต่ว่าในวันนี้สิ่งที่ทุกท่านนะคะได้มาร่วมรับฟังธรรมกันในวันนี้และร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นในหัวใจของพวกเราทุกๆคนนะคะอย่างมั่นคงและยั่งยืนและตลอดไปนะคะขอเจริญธรรมกับทุกๆท่านด้วยและขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
สาธุค่ะเอาละค่ะ
ฉะนั้นเราขออนุญาตเป็นตัวแทน
ได้เวลา
ทุกท่านนะครับ กราบหลวงพ่อเลี่ยมพร้อมๆกันดีไหมครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปนะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนอีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวแทนในการกล่าวอาราธนาศีลนะครับ ขอทุกคน นะโมสามจบพร้อมๆผมก็แล้วกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญหลวงพ่อเลี่ยมนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวร
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
กราบนมัสการพระราชภาวนา